แล้วอ่ะ เหลือเตรียมเอาไว้อย่างเดียวส่วนที่เหลือประกอบกันเอง
นะครับ ตอนนี้เราทำความสะอาดบ้านอยู่
แล้วก็มาประกอบมาประกอบ
เอา
ดูพี่กาย
หมดไปแล้ว
ประกอบรถกันดีกว่าค่ะ
รถไถของเรา
ต้องประกอบใหม่หมดเลย
อ้าว น้องก้าวกระเด็นกระดอนมาแล้วลูกค่อยๆวางสิ
เลยเขาจะเช่ารถเกตบูนบูน
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รถเกตสนุกดีอ่ะ
มา มามาสร้างก่อนมาสร้างก่อนเนี่ยก็สร้างอย่างนี้แล้วก็ประกอบอ่ะ
พี่กายเราเรามาสร้างรถไถชนกันไหม
อื
รถไถทำง่าย
ม อ่ะก็ได้ก็ได้
เขาทำเขาทำ
ไหนดูซิว่าจะง่ายจริงไหม
พี่กายทำเป็นไหม
ง่ายง่ายรถไถอ่ะ
เขาทำเขาทำเป็นนะโอ้ย
ก็ทำสิทำมามามาทำกันก่อน
ห้ามสมจริงไม่ได้นะห้ามสมจริง
อ่าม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 าช่วยกันทำ อันนี้ตัวคารบที่เหลือเราต้องมาตกแต่งกันเอง
เอามาสร้างรถโอ้ยไม่ใช่รถเก็บกันไม่ใช่หรอ
รถเก๋ง
เก็บ
รถเก๋งแล้วจะทำยังไงนี่
เขาทำเป็น แค่ต้องต่อล้อยาวๆ
รถเก๋งเสร็จแล้วเนี่ย นี่
ไม่มันแค่ง่ายๆเอง
ดูนะ
เอามานี่รถเก็บเขา
ของพี่รถรถเต้นบีบอยว่ะ เฮ้ยของพี่เป็นรถเฮลิคอปเตอร์มันจะหมุน
จะสร้างแซบมันขึ้นคอปเตอร์อะสนุกเลยอ่ะ
เอาแบบนี้เลย
เอาล้อแบ่งไม้เขามั่ง
นู่นล้อตรงนู้นอ่ะ พี่ใช้แค่นี้พอรถเฮลิคอปเตอร์ส่วนที่เหลือก็ทำมัน
โอ้นี่มันไม่ใช่แต่มันไม่ใช่รถนะ
เออนะสร้างไปก่อนสร้างก่อน
มันยิงได้รถน่ะเฮลิคอปเตอร์
เอาละครับ ประ ประกอบรถด้วยกันประกอบไปประกอบมาแย่งกันนะคะ ทะเลาะกันไปแล้ว
นี่ครับนี่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เข้า
ไหนเมื่อไหร่จะเป็นรถสักทีอะ
ของเขาเป็นรถเฮลิคอปเตอร์ มาเลย
อืมรถไถเขา
มาหมุนชนกันดูซิว่าจะเป็นยังไง
เฮ้ยพี่นายเอาไปสร้างรถไถของเขาเองเหรอ
แล้วมาหมุนชนกันมานะ
ไม่ ผมไม่เอา รถผมนี่แหละ
ตอนนี้ สร้างเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าต้องตกแต่ง
รถไถเขามันโหดอะครับ
ไหนมาดูใกล้ๆสิรถพี่กายอะ นอนประกอบอีกกูอืม
โป๊ะโป๊ะเลยโป๊ะเลยเอาโป๊ะเลย
อะไรให้ให้เวลาอีกสองนาทีหนึ่งติ๊กตอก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 ตอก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 
โอเคเสร็จแล้ว
ไหนยกมาโชว์หน่อยดิเสร็จแล้วอ่ะสองใครเสร็จบ้าง <laughs>
เขารีบทำเลยแอน
เกินสองนาทีแล้ว
เพิ่งเริ่มนะ
อืม
พิงเล่มเองแม่
นายยกขึ้นมาดู เสร็จหรือยัง
โอเคแค่นี้ละทางแค่นี้แหละ
รถอะไรรถพ่วงอ่ะเนี่ย คันยาวๆเนี่ย
แต่ถ้าพี่ชื่อหนึ่งตั้งชื่อเป็นรถเฮลิคอปเตอร์ว่าเอามาหมุนโชว์
นายยกโชว์หน่อยดิ พี่พี่ก้าวเนี่ยพี่ก้าวยกโชว์ด้วย พี่ก้าวอ่ะ
แบบนี้
ก้าว
กำลังทำรถ
เออล้อล้อยังไม่ตรงไหนยกโชว์ได้ไหมสวยบ้าของพี่ก้าวโชว์คู่กัน
มันเก็บเขาเองไม่รู้
ไหนรถเกตโอ้อ้าวหลุดอีกแล้วรถเกตอ่ะ
ไม่
รถเก็บแค่นี้เหรอ
หืม
ไหนลองยกโชว์คู่กันดิให้ดูหน่อย
รถเก็บอะ รถเฮลิคอปเตอร์
ไม่วันไหนอะวันไหน
เอาเอาอยู่นิ่งๆสิลูก
นั่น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 
เก้า
ไม่ได้ทำรถอยู่
โอ้ยประกอบไม่เสร็จสักที
ทำรถเขา เต็มของเขา
กายก็ได้หันมา ยกขึ้นนิ่งๆ
เอา รถเก็บรถเฮลิ